อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า อาจารย์วัชรีจีวารักษ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ซึ่งได้มาประชุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปีติโสมนัสประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา นับเป็นบุญของแผ่นดินไทยและเป็นมงคลอันสูงสุดของเหล่าประสบนิกรชาวไทยที่ได้ถือกำเนิดและดำรงชีพภายใต้พระบรมโพธิสมภารในพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าผู้ทรงคุณประเสริฐ พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระคุณธรรมพระเมตตาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ทรงได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่า เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก เพื่อต่อสู้กับความทุกข์ยากของราษฎรและทรงหาแนวทางให้ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคมีความสุขความเจริญที่มั่นคงถาวร นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2525 ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในทุกๆภูมิภาค เสด็จแม้กระทั่งพื้นที่ที่ไม่มีถนนหนทางทอดไปถึงเพื่อทรงรับทราบทุกสุข ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและทรงศึกษาข้อมูลจากสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริง ในโอกาสสุภมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา พุทธศักราช 2556 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษาที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกัน เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์
แห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
ประทานพร
ประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนพรรษายิ่งยืนนาน
มีพระชนพรรษายิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย
ตราบจิรัตติกาล
ตราบจิรัตติกาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ